กันแดดที่มี เอส พี เอฟ ฉ่ำแล้วก็ไม่แสบตา ทางนี้ก็รอตื่นเต้นไม่ไหวเหมือนกันค่ะทุกคน โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่พี่อาใช้เวลาทำนานมาก มันเป็นโปรเจกต์ที่พี่อาทำร่วมกับ อาร์ แอนด์ ดี มา สอง ปี จนแบบทีม อาร์ ดี ของพี่อาคือรู้สึกท้อเลยว่าแบบแม่แม่จะเยอะไปไหน ทั้งหมดทั้งมวลนะมันเกิดจากปัญหาหลักๆของพี่อาเองแหละทุกคนพี่อาเป็นคนที่ผิวหน้า sensitive มากๆนะกับพวกกันแดดที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็ที่เป็นแบบ physical จ๋าๆหรือ chemical จ๋าๆพวกนี้พี่อาจะใช้แล้วรู้สึกแสบตาแสบหน้า แล้วก็วูบวาบที่หน้ามากๆ ด้วยความที่พี่อาเป็นคนหน้าบางนะคะ เพราะว่าพี่อาเป็นฝ้าค่อนข้างเยอะแล้วพี่อาก็เลยไปเลเซอร์แล้วก็ใช้ whitening เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยากสำหรับพี่อาเลยก็คือการหากันแดดที่ถูกใจค่ะทุกคน จริงๆมันก็มีกันแดดหลายๆยี่ห้อนะที่พี่อาใช้แล้วก็happy มากๆ แต่ด้วยความที่เราทำแบรนด์สกินแคร์มานานเนาะเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะมีกันแดดที่เราใช้เองแบบที่ไม่เปลี่ยนใจแล้วจะอยากไปใช้อันอื่น แล้วมันเป็นกันแดดที่ถ้ามีคนถามว่ากันแดดของพี่อามันจะเนื้อแบบยี่ห้อไหนคะพี่อาก็บอกไม่ได้เลยทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นเนื้อที่เรา develop ขึ้นมาใหม่หมดเลย เนื้อเราไม่เหมือนใคร แล้วก็ active ingredient ที่ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์กันแดดของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวไฮบริดเนาะซึ่งจะดูดซับทั้งแสงแดดแล้วก็สะท้อนค่ะ แล้วก็มีตัว antioxidant อีกหลายตัวที่ใส่ลงไปแล้วมันจะช่วยเสริมฤทธิ์การกันแดดได้ดียิ่งขึ้น ก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนอันนี้เป็นสิ่งที่พี่อาตั้งใจมากๆ